ประชาชนชาวโคราชก็ยังคงแห่ซื้อสลาก N สาม กันอย่างคึกคัก แม้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์สวนทางกับแผงลอตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการจำหน่ายสลาก N สาม ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ตามร้านค้าที่ร่วมโครงการสลาก แปดสิบ บาท หลายร้านยังคงมีประชาชนเดินทางทยอยมาเลือกซื้อสลากกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะที่ร้านนำโชคสาขาสอง ถนนมหาไทย ตรงข้ามประตูทางเข้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มีประชาชนเดินทางมาซื้อสลาก N สาม กันอย่างไม่ขาดสายแม้ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งปกติร้านนั้นจะเงียบมากเพราะว่าประชาชนจะหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวกันหมด แต่ก็มีประชาชนบางส่วนเลือกที่จะเดินทางมาซื้อสลาก N สาม กันตั้งแต่เช้า เช่นเดียวกันกับที่ร้านโคราชลอตโต้ ถนนจอมพล หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ก็มีประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อสลาก N สาม กันเป็นระยะ สวนทางกับบรรยากาศตามแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งมีอยู่หลายสิบร้าน บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเงียบเหงา ช่วงเช้านี้ก็แทบจะไม่มีลูกค้าแวะเข้ามาซื้อเลยครับ โดยนางสาวจีรพรเงินคำแม่ค้าขายสลาก N สาม ร้านโคราชลอตโต้ หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก็กล่าวนะครับว่าช่วงที่เปิดขายสลาก N สาม วันแรก จะมีคนมาถามหาซื้อเลขสลาก N สาม กันเป็นจำนวนมาก แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะน้อย เป็นปกติอยู่แล้ว เนื่องจากหลายคนก็หยุดพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ทั้งนี้ ช่วงต้นงวดลูกค้าก็จะน้อยเป็นเรื่องปกติ เพราะลูกค้าหลายคนนั้นยังไม่มีเลขเด็ด ต้องรอที่จะฝันหรือว่ารอรอเลขจากเพจต่างๆก่อนนะครับ อีกทั้งช่วงนี้ก็เป็นช่วงทอดกฐินสามัคคี ส่วนใหญ่ก็จะรอเลขท้ายเงินทอดกฐินมาเสี่ยงโชคกัน ดังนั้นก็คาดว่าช่วงใกล้จะออกรางวัลนั้นจะมีลูกค้ามาซื้อกันอย่างคึกคักแน่นอนครับ